Knowledge Times รอบรู้แบบรู้ลึก จบกันแค่นี้ อินเดียหยุดซื้อ Pfizer-Moderna หันกลับมาพึ่งพาวัคซีนตัวเอง รัฐบาลกลางอินเดียตกลงใจที่จะไม่ซื้อวัคซีนเจ้าดังของสหรัฐอเมริกาอย่าง Pfizer และ Moderna เพิ่ม โดยให้เหตุผลว่าวัคซีนที่พัฒนาเองในประเทศก็เพียงพอที่จะฉีดให้กับประชาชนในประเทศแล้ว แถมยังมีราคาถูกกว่า สามารถจัดเก็บและขนส่งด้วยตู้แช่ทั่วไป ในขณะที่วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของสหรัฐต้องเก็บในอุณหภูมิระดับติดลบ ซึ่งในอินเดียยังไม่มีความพร้อมตรงนี้มากพอสำหรับวัคซีนสัญชาติอินเดียที่ผลิตได้เองในประเทศตอนนี้มีอยู่ สอง ตัวหลักๆ คือ Covishield หรือที่รู้จักกันอีกชื่อคือ AstraZeneca ผลิตโดยบริษัท Serum Institute of India ที่เพิ่งจะได้รับการรับรองจากอังกฤษ โดยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้แบบไม่ต้องกักตัวหากฉีดครบ สอง โดส และ Covaxin วัคซีนสัญชาติอินเดียแท้ๆ ที่พัฒนาโดยบารัตไบโอเทค นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์อินเดียยังเพิ่งประสบความสำเร็จในการพัฒนาวัคซีน ดี เอ็น เอ ตัวแรกของโลกที่ชื่อว่า ZyCoV-D ผลิตโดยบริษัทไซดัสคาร์ดิล่าซึ่งมีประสิทธิภาพในการต้านเชื้ออยู่ที่ร้อยละ หกสิบหกจุดหก เมื่อรับวัคซีนครบ สาม เข็ม โดยต้องใช้เครื่องมือเฉพาะในการผลักตัวยาเข้าผิวหนังด้วยความเร็วสูง อินเดียจัดเป็นประเทศผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ที่สุดในโลก และเคยได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นผู้กู้วิกฤตด้วยวัคซีน Covishield ที่จะสมทบเข้าโครงการโคแวคขององค์การอนามัยโลก แต่อินเดียมาเกิดการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า ในประเทศเสียก่อน รัฐบาลอินเดียจึงออกกฎระงับการส่งออกวัคซีนโควิด สิบเก้า ชั่วคราว แต่ตอนนี้อินเดียสามารถควบคุมการแพร่ระบาดรุนแรงมาอยู่ในระดับที่รับมือได้แล้ว และได้ทยอยฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า แปดร้อย ล้านโดสทั่วประเทศ ขณะที่กำลังผลิตวัคซีนเริ่มกลับมาเข้าที่ จนคาดว่าอินเดียจะสามารถกลับมาส่งออกวัคซีนได้ภายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จากเหตุผลที่ว่ามาทำให้อินเดียไม่จำเป็นต้องซื้อวัคซีนของผู้ผลิตรายใหญ่จากสหรัฐ และมองว่าการใช้ของในประเทศก็น่าจะเพียงพอต่อความต้องการแล้ว อย่างไรก็ตาม สื่ออินเดียได้นำเสนออีกเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลอินเดียเลือกจะไม่ซื้อวัคซีนของเจ้าดังสหรัฐ โดยมีเหตุผลบางอย่างในมุมมองของสัญญาที่ไม่อาจตกลงกันได้ ในสัญญาของการซื้อวัคซีนจากสหรัฐต้องใช้สินทรัพย์กองทุนของประเทศ เป็นตัวค้ำประกันการซื้อขาย ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่รัฐบาลอินเดียไม่ยอมรับ นอกจากนี้บริษัทผู้ผลิต Pfizer และ Moderna เรียกร้องให้รัฐบาลกลางอินเดียออกกฎหมายคุ้มครองบริษัท หากพบผลข้างเคียงจากการใช้วัคซีน ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองแบบที่ออกในสหรัฐและยุโรป แต่รัฐบาลอินเดียให้ไม่ได้ เพราะแม้แต่บริษัทวัคซีนของอินเดียเองก็ยังไม่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเช่นนี้เลย อย่างไรก็ตาม สอง วัคซีนเทพก็ยังไม่ย่อท้อ โดยตัว Pfizer ในอินเดียยังคงพยายามเจรจานำเข้าวัคซีนในตลาดอินเดียต่อไป ส่วนโมเดอร์นาก็พยายามใช้กลยุทธ์เจาะตลาดอินเดีย ด้วยการดึงชิปล่าบริษัทยารายใหญ่ของอินเดียเข้ามาเป็นหุ้นส่วนพันธมิตร สรุปแล้วหากมองปัจจัยโดยรอบที่กล่าวมา โดยเฉพาะเงื่อนไขผูกมัดของบริษัทยายักษ์ใหญ่จากสหรัฐเป็นสำคัญ ก็คงไม่มีอะไรที่อินเดียจะต้องคิดให้ซับซ้อนอีกแล้ว เพราะในเมื่อผลิตเอง ใช้เอง พัฒนาจากบริษัทยาในประเทศเอง ไม่ต้องพึ่งพาใครอิสระ และมั่นคงกว่าเป็นไหนๆ